สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม 3 นอย ในงวดนะคะของวันที่ 9 เดือนสิงหาคม 2000 นะคะ 568 วันนี้น้องแอดก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะน้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะคะ ทุกท่านที่มาติดตามนะคะ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ด้วยนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ ขออภัยนะคะพี่ๆเข้ามารับชมแนวทางเมื่อวานนะคะ ก็สายเจาะของเรานี้ไม่มานะคะพี่ๆเมื่อวานนี้มาแค่ตัวรูดนะคะ แล้วก็ตัวเด่นเนาะเมื่อวานมาแค่ตัวรูดกับตัวเด่นนะคะพี่ๆเดี๋ยวมาสรุปผลนะคะกันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ให้เด่นที่ 7 1 แล้วก็ 4 นะคะ ตัวเด่นอ๋อขออภัยนะคะพี่ๆเด่นที่ 7 1 4 นะคะพี่ๆฟันวิ่งรูด 7 นะคะสายเจาะของเราเมื่อวานนี้น้องแอดต้องขออภัยจริงๆนะคะ ดูให้ตัวเด่นที่ 1 กับ 4 นะคะ ที่จริงน้องแอดน่าจะเจาะ 1 4 นะคะ แต่ไม่เจาะนะคะ เมื่อวานนี้เนาะขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เนาะก็เปลี่ยนตัวเจาะ ก็เดี๋ยวสรุปผลให้ดูนะคะพี่น้องวิ่งรูดที่ 7 ของเรามาเข้าในรอบสุดท้ายนะคะ VIP เข้าไปที่ 70 นะคะพี่ๆ70 น้องแอดไม่มีนะคะ ดูเจาะ 71 นะคะ แต้มเดียวเนาะส่วนรอบอื่นนะคะ ดู 94 มาบนล่างมา 2 รอบนะคะ เมื่อวานนี้ เด่นที่ 4 นะคะ เข้าไปที่ 94 แล้วก็ 49 นะคะ แล้วก็ 41 นะคะพี่ดู 41 ดูตัวเด่นของน้องแอดนะคะ แต่สายเจาะของเราน้องแอดไม่เจาะนะคะ ส่วนท่านใดที่ตัดเล่นนะคะ ก็ได้ไปนะคะใน 3 ตัวเนาะก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะพี่ๆเสียดายนะคะ ในสายเจาะเนี่ยที่จริงน้องแอดน่าจะเจาะ 41 เนาะเพราะว่าตัวเด่นให้ 1 กับ 4 นะคะ เลือกไปเอาที่ 78 นะคะพวกพี่เมื่อวานนี้ก็เลยไม่มาเนาะเสียดายมากๆเลยนะคะ ก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะสำหรับ 41 ที่ไม่ได้เจาะให้นะคะ ตัวเด่นของเรานะคะมาทุกตัวนะคะเมื่อวานนี้ วิ่งหลุด 7 ของเราก็เดินนะคะพี่ๆแต่แค่สายเจาะของเราหลุดนะคะ เดี๋ยวมาตามต่อของวันนี้นะคะ ก่อนไปรับชมน้องแอดขอฝากคำเตือนนะคะ แนวทางนะคะตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณ มีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ทางช่องนะคะไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดรับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะเท่านั้นเนาะวันนี้นะคะน้องแอดได้เด่นที่ 1 0 1 0 1 0 102 วิ่งลูด 1 ตัวเน้นนะคะ เน้นไปที่ 10 12 21 แล้วก็ 15 นะคะพี่ๆ ตัวเน้นของเราเนาะ กันไปที่ 19 19 20 นะคะพี่ๆ ดู ตัวกัน 20 นี่ก็ไม่แน่นะคะพี่ๆ เนาะ เพราะว่าตัวเด่นวันนี้น้องเอสก็ไม่ได้จับใส่นะคะ 20 เนาะ หรือว่าจะเปลี่ยนจาก 15 เป็น 20 นะคะพี่ๆ ก็ให้ไป 20 ด้วยแล้วกันนะคะ ตัวที่ชอบเนาะ 3 ตัววันนี้นะคะ 0 2 0 1 นะคะพี่ๆ ก็ตามนี้นะคะพี่ๆ ท่านใดชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ตัวที่ชอบขอเพิ่มตัวนี้ไปด้วยนะคะ เป็นตัวกัน 20 นะคะ เน้นไปที่ 10 12 21 โอ้ ขออภัยนะคะพี่ดู ให้ 21 ไปแล้วนะคะ ดูตัวนี้ขออนุญาตเป็น 20 แล้วกันนะคะพี่ๆ ตัวนี้ตัดออกนะคะ ให้มาเปลี่ยนเป็น 2 25 แทนนะคะพี่ๆ เนาะ ดูให้ 21 สองรอบนะคะ วันนี้ 21 ไม่แน่เนาะ ก็ตามนี้นะคะพี่ๆ ลงตัวแล้วเนาะ ท่านใดชอบก็ตามนี้ได้เลยนะคะ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะสำหรับแนวทางวันนี้ ส่วนท่านใดนะคะ อยากจะเข้ากลุ่มนะคะ สามารถแอด ID Line มาได้นะคะพี่ๆ เป็นกลุ่มฟรีนะคะ ท่านใดที่สนใจก็เพิ่มมาได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ